จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุนิสาแสนโคตร ชื่อเล่นชื่อน้องเปรี้ยวค่ะ อายุ สิบสอง ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านหนองม่วงวิทยาคาร อำเภอลำทะเมนชัย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ในอนาคตหนูนั้นอยากเป็นครูเพราะอาชีพครูคือการมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมให้ดีขึ้น ครูคือผู้จุดประกายความคิด และการเรียนรู้ให้กับเด็กๆค่ะ การเห็นคุณค่าในตนเอง คือการรับรู้ว่าตนเองมีคุณค่าจากการมองตนเองโดยมีความเกี่ยวข้องกับการรับรู้อัตมโนทัศน์ หากคนเรารับรู้ว่าตนเองมีจุดเด่นและเป็นการรับรู้ที่สอดคล้องกับความเป็นจริง การรับรู้ตนเองเป็นไปในทางด้านบวก มีความรู้สึกที่ดีกับตนเอง พร้อมทั้งมีการแสดงออกอย่างเหมาะสม ทั้งนี้ควรเห็นคุณค่าในตนเอง สามารถพัฒนาโดยเริ่มจากตนเองและสังคมตามลำดับได้ค่ะ